บทความ YouTube รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ารุ่นปี 2026 ยานยนต์เพื่ออนาคตเมืองไทย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ารุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย โดยเฉพาะในด้านนะคะองค์การขนส่งสาธารณะที่ทั้งประหยัดพลังงาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน พัฒนาการจากรุ่นเก่าสู่อนาคต หลายคนคงคุ้นเคยกับเสียงดังๆ และควันดำของตุ๊กๆรุ่นเก่าแต่ในปี 2026 นี้ตุ๊กๆไฟฟ้าได้พลิกโฉมใหม่หมดจด เครื่องยนต์เบนซินถูกแทนที่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 120-150 กิโลเมตร เพียงพอต่อการใช้งานในเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่หรือภูเก็ต ดีไซน์ใหม่ทันสมัยแต่ยังมีเสน่ห์แบบไทย ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ารุ่น 2026 ยังคงรูปทรง 3 ล้ออันเป็นเอกลักษณ์ไว้แต่มีการปรับปรุงเรื่องการออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น โครงสร้างน้ำหนักเบามีไฟเลดรอบคันเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน เบาะที่นั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของตุ๊กตุ๊กไทยให้ดูไฮเทค และเหมาะสมกับการเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวที่ก้าวทันยุค สมรรถนะและความปลอดภัย มอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ในรุ่นปี 2026 ให้แรงบิดที่สูงตั้งแต่เริ่มขับเคลื่อน ทำให้การออกตัวเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในทางลาดชัน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่กลับในขณะเบรก และระบบการสะเทือนใหม่ที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลขึ้นขณะเดินทาง เทคโนโลยีล้ำยุค ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วระดับแบตเตอรี่ระยะทางที่เหลือรวมถึงระบบ GPS เพื่อนำทางและบางรุ่นยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ หรือค้นหาจุดชาร์จใกล้เคียงได้แบบเรียลไทม์ สิ่งแวดล้อมและอนาคตของเมืองไทย ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าไม่เพียงแต่ช่วยลดเสียงรบกวนและมลพิษในเมือง แต่ยังตอบโจทย์นโยบายการพัฒนาที่ยั่งยืนของรัฐบาลไทย โดยเฉพาะในเรื่องขององค์การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ายังช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาว เพราะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และค่าบำรุงรักษาน้อยกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิม ราคาจำหน่ายและการสนับสนุนจากรัฐ ในปี 2026 รัฐบาลยังคงมีนโยบายสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งรวมถึงรถตุ๊กๆ โดยมีการให้เงินอุดหนุนหรือเครดิตภาษีสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า ราคาจำหน่ายเริ่มต้นของรถตุ๊กๆไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ในธุรกิจขนส่ง หรืออยากมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงเมืองไทยให้สะอาดและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น รถตุ๊กๆไฟฟ้ารุ่นปี 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆทั้งรถยนต์จักรยานยนต์และรถไฟฟ้าทุกรูปแบบ